ณ เมืองราชคฤห์ แคว้นมคธ
ฉันไม่อยากเลี้ยงเด็กคนนี้แล้ว มันทำให้ฉันเสียงาน ฉันไม่เลี้ยงมันแล้ว
เฮ้ย ใครมาทิ้งเด็กอยู่ข้างถังขยะวะ เอ็งไปดูดิ ว่ามันยังมีชีพจรอยู่ไหม เอ็งไปดูดิ
มีชีพจรอยู่เจ้าพระเจ้าค่ะ
โอเค งั้นข้าจะเก็บมันมาเลี้ยงเอง เอ็งพามันไปชำระให้ร่างกายสะอาด หน้าตาน่าเกลียดน่าชังยิ่งนัก งั้นข้าขอตั้งชื่อเจ้าว่าเป็นชีวกแล้วกันนะ เพราะเอ็งนี่รอดชีวิตมาได้ก็ถือว่าปาฏิหาริย์มากแล้วแหละ ไป พามันไปชำระร่างกายไป
เมื่อชีวกเริ่มเจริญวัย
ข้าอยากเป็นหมอ แต่พ่อข้าไม่ยอมให้ข้าเป็น งั้นข้าจะหนีออกจากวังนี้
ชีวกหนีออกจากเมือง เพื่อไปหาอาจารย์แพทย์
ท่านอาจารย์แพทย์
เจ้ามีอะไรหรือ
ข้าอยากเป็นแพทย์ซะเหลือเกิน
งั้นเจ้าจะจ่ายด้วยอะไรล่ะ
เดี๋ยวข้าจะช่วยท่านทำงานทุกอย่างที่ท่านขอ
อืม งั้นได้ งั้นเริ่มเรียนเลยไหมล่ะ
เอาเลยครับ
ชีวกตั้งใจศึกษา อยากเป็นหมอช่วยเหลือผู้คน ทั้งขยัน มุ่งมั่น และตั้งใจ จนจบหมอในที่สุด
ก่อนจบข้าขอทดสอบเจ้าหน่อย ให้เจ้าไปหาต้นไม้ใบหญ้าอะไรก็ได้ ที่ไม่สามารถทำยาได้ นอกเมืองตะกัศิลา เจ้าทำได้หรือไม่
ทำได้ครับท่านอาจารย์
อืม อ้าว เป็นไงบ้างล่ะ ชีวก เจ้าหาสมุนไพรที่ไม่สามารถทำยาได้หรือไม่
ข้าหาไม่ได้เลย เพราะสมุนไพรที่นั่นสามารถเอาไปทำยาได้หมด
อืม เก่งมาก เจ้าได้สำเร็จสู่การเป็นหมอแล้วไปเป็นหมอซะ
ขอบคุณมากครับ
โอ้ยข้าปวดหัวพวกเจ้าช่วยไปตามหาหมอชีวกโกมาอะไรสักอย่างให้ข้าทีข้าปวดหัวเหลือเกิน
ได้เลยพระเจ้าค่ะ
ได้เลยพระเจ้าค่ะ ไปตามหากัน
โอ้ยปวดหัวเหลือเกิน
ข้ามาหาท่านแล้วท่านจุลประโชติ
เจ้าใช่ไหมหมอชีวก
ใช่ข้าเอง
เจ้ามียารักษาแก้ปวดหัวของข้าไหม
มีแน่นอน ข้าเอายามาให้ท่านแล้ว
โอ้ย
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวข้าจะไปหาสมุนไพรก่อน
นี่มันยาไม่เขย่าขวดนี่หวะ
พระเจ้าจันทปาโชตหัวเสียเลยเรียกทหารมาไล่ล่าชีวก
มาหาข้า
มีอะไรพระ
มีอะไรเหรอพระเจ้าค่ะ
ค่ะ
ไปตามจับหมอชีวกมาให้ข้า
ได้เลยพระ
ได้เลยพระเจ้าค่ะ
เจ้าค่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ข้าเหนื่อยเจ้าไปตามต่อคนเดียวได้ไหม
โอเคได้ เฮ้ยนั่นหมอชีวกนี่หว่า
ช้าก่อน เดี๋ยวข้าจะให้ท่านจับไปสบายเลยแต่ท่านต้องกินน้ำนี่ก่อน
โอเคได้ โอ้ยข้าปวดท้องจังมันเอายาที่ข้ากินปะเนี่ย ไม่กินแม่งแล้วโอ้ยปวดท้อง
ทหารมาหาข้า
มีแล้วพระเจ้าค่ะ
ตอนนี้ข้ารู้สึกหายปวดหัวแล้ว ข้ารู้สึกผิดมาก เจ้าช่วยเอาผ้านี้ไปให้หมอชีวกด้วย
ได้เลยพระเจ้าค่ะ ช้ากรหมอชีวก พระเจ้าจันทประโชติได้ยกโทษให้เจ้าแล้ว และนี่คือสิ่งที่ท่านมอบให้กับท่าน
นี่คืออะไร
นี่คือผ้าเนื้อแพรผ้าแพรเนื้อดี ที่มีอยู่เฉพาะของพระราชาเท่านั้น
อะไรก็ได้
เอาไปทำอะไรก็ได้แล้วแต่ท่านเลย งั้นข้าไปละ
หลังจากนั้นชีวกก็นำผ้าดังกล่าวมาให้แก่พระพุทธเจ้า และขอเป็นหมอประจำพระพุทธเจ้า คอยรักษาพระองค์เมื่อยามเจ็บไข้ได้ป่วย และเขาก็ถูกยกย่องว่าเป็นหมอที่ดีทั้งศาสนาและปวงชนจนถึงทุกวันนี้